เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ คึกคักนักท่องเที่ยวร่วมลอยกระทงประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่บริเวณสวนสาธารณะหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์สุขภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติ นายองครักษ์ทองนิรมนรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากร่วมงาน เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีที่ดีงามของไทย และส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยก่อนหน้านั้นหน่วยงานต่างๆ และชาวชุมชนในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ได้ร่วมกันจัดขบวนแห่กระทงสวยงามเคลื่อนไปตามเส้นทาง ในพื้นที่เขตเทศบาล เริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองประจวบ จนถึงเวทีกลางบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองประจวบ โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มารอชมขบวนแห่อย่างเนืองแน่นตลอดสองฝั่งถนน โดยภายในงานได้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย มีขบวนแห่นางนพมาศและกระทงสวยงามจากสถานศึกษาต่างๆ หน่วยงานราชการ ห้างร้าน กลุ่มแม่บ้าน และชุมชนในเขตเทศบาลเมือง มีการแสดงของนักเรียนและชุมชนในเขตเทศบาลเมือง การประกวดกระทงสวยงามและการแสดงดนตรี โดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัย และควบคุมห้ามการเล่นพลุประทัดดอกไม้เพลิงอย่างเด็ดขาด จากนั้นคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดยังได้ร่วมลอยกระทงที่ท่าน้ำสะพานสราญวิถี ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ที่ได้จูงมือลูกหลานมาลอยกระทง ตามประเพณีไทยที่มีมาแต่โบราณอย่างคึกคัก สำหรับกิจกรรมลอยกระทงเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้กับเด็กและเยาวชน และเพื่อรณรงค์ให้ตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของประเพณีลอยกระทง และร่วมมือกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม อันก่อให้เกิดความภูมิใจในการปฏิบัติตามแบบแผน ซึ่งเป็นต้นแบบประเพณีลอยกระทงอันดีงามของไทย แสดงถึงความรักความสามัคคี อันจะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข โดยใช้วัสดุที่เหมาะสมหรือวัสดุจากธรรมชาติ